EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ น่าเอ็นดูดีนะคะสำหรับว่างอยู่ค่ะคุณผู้ฟัง Chilling Sunday นะคะก่อนหน้านั้นกลางใจไกลจังและเราเริ่มต้นชั่วโมง 4 โมงเย็นของเรากับ แค่ลืมไม่ได้อันดับที่ 11 Peck of Ice นะคะก็ได้เรียกว่ามีโอกาสได้เห็นเขาเล่นคอนเสิร์ตไปด้วยกันหลังจากที่เราห่างเหินกันไปนาน เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ WHO ที่พูดเรื่องของโรคปอดที่กำลังแพร่กระจายอยู่ที่ตอนเหนือของฝั่งที่ประเทศจีนก็ยังไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นก็ต้องรอให้จีนเขาอธิบายออกมาแบบมันก็ไม่ใช่ว่าอธิบายแบบมอบตัวกันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแต่มันหมายถึงว่าก็ต้องตอบให้ได้ว่าในการที่มีคนแอดมิดขนาดนั้นสองเมืองใหญ่ๆมันเกิดอะไรขึ้นบ้างถูกไหมฮะ
อือฮึ
อ่ะมันก็เลยกลับมาคุยกันเรื่องของโควิดว่า คุณผู้ฟังค่ะคุณผู้ฟังเป็นยังไงกันบ้างใครผ่านประสบการณ์การเป็นโควิดไปเป็นกันไปแล้วคนละกี่ครั้งหรือใครยังไม่ได้เป็น มีประมาณ 10% นะพี่กวงที่เราเห็นน่ะว่าไม่เคยเป็นเลยสักครั้งและก็ในจำนวนสำหรับคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมานะคะ ไม่เคยเป็นเลยสักครั้งและก็ใช้ชีวิตร่วมกับคนที่เป็นด้วยนะ คืออยู่ในบ้านเดียวกันนอนห้องเดียวกันคนอื่นเป็นแต่ตัวเองรอดก็มีบางคนไม่เป็นเลยในขณะที่บางคนบอกว่าเพิ่งเป็นและเป็นเพราะว่าสามีไปติดจากที่ทำงานคืออาจจะรอดมาตลอดก็เป็นได้แล้วตอนนี้ก็มาเพิ่งเป็นอะไรแบบเนี้ยซึ่งวันก่อนก็มีคุณผู้ฟังบอกว่าลูกเพิ่งเป็นรอบนี้เลยหลังจากที่ไม่ได้เป็นแล้วเพิ่งเป็นรอบนี้อาการน้อยมากแต่ทำไม2ขีดอยู่นานจังเลยคะตั้งแต่วันที่8นะที่คุณบอกนะที่รู้สึกที่เขาบอกอะ8หรือ9อะ
อืม
อยู่มาเป็น10วันแล้วอะ2ขีดอยู่นานเนาะแต่อาการไม่แรง
ใช่ใช่
บางคนบอกว่าก็รอดมาตลอดหลายคนก็ จะรอดมาตลอดแต่ว่าจะมีแบบรอดทั้งไข้หวัดใหญ่ รอดทั้งโควิด นะคะก็มีเขาเรียกได้ว่ามันก็มีความแตกต่างและหลากหลายอ่ะ มันก็ไม่ง่ายส่วนประมาณคนเป็นมากกว่าคนรอดป่ะพี่กองหมายถึงว่าคนที่ยังไม่เคยคนที่มีประสบการณ์การเป็นแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อย่างน้อย1ครั้ง
อืม
2ครั้งเป็นเรื่องก็เกือบจะปกติป่ะ
อืม
แต่ถ้ามากกว่า2อาจจะแตกต่างสักนิดนึงไหม
อาจจะอยู่เยอะ
อาจจะดูสักนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แปลกป่ะเหมือนคนเป็นหวัดเป็นได้กี่ทีก็ได้ป่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่บางทีปีนึงเป็นตั้ง3-4 ครั้ง
เป็นหวัดนี้เป็นกี่ทีก็ได้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายของเราเราพักผ่อนมากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับ ใช่
ทานวิตามินทานอาหารครบไหมนอนดีหรือเปล่า
อืม
นอนดีของคนแต่ละคนไม่เท่ากันนะ
ถูกครับ
บางคนก็บอกว่าโอ้ยนอนวันละ4 ชั่วโมงแต่เขานอนเต็ม
เออแล้วเขารู้สึกว่าตื่นมาสดชื่นเขาพออืม
เหลือเกินในขณะที่บางคนตอน7 ชั่วโมงทำไมตื่นมาแล้วเหมือนไม่มีแรงเลย
เออ ยังเพลียสลึมสลือ
แต่เขาก็เลยต้องเขาก็อธิบายไว้นะว่าถ้าคนตื่นมาแล้วไม่รู้สึกสดชื่นเนี่ยให้เช็คหน่อยว่าการนอนของคุณ
อืม มีคุณภาพหรือเปล่าอืม
เป็นอย่างไรนะคะหรือในขณะที่คุณนอนนั้น คุณมีการแบบหยุดหายใจหรืออะไรหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันก็มีผลเหมือนกันอ่ะและสิ่งที่เขาจะแนะนำก็คือปรับอาหารออกกำลังดื่มน้ำอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ข้ามไม่ได้นะคะที่ถามกันไปไม่ได้จะมีใครอะไรละค่ะ
ใช่ๆ
แต่ให้รู้ว่าอ่ะถ้าคุณดูแลร่างกายอย่างเต็มที่แล้วก็ดูแลกันต่อไปและใครดูแลเต็มที่แล้วแล้วมันเกิดขึ้นได้แปลว่ามันมีโอกาสกลับมาอีกก็รักษาสุขภาพในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ ในช่วงที่ PM 2.5 มันกำลังกลับมามันอาจจะนำพามาซึ่งโรคเกี่ยวกับเรื่องของทางเดินหายใจบ้างบางทีโรคหนึ่งมันก็นำไปสู่อีกโรคหนึ่งระมัดระวังกันไว้สักนิดก็ดีค่ะดื่มน้ำเนาะ